สวัสดีค่ะ คุณจ่าป้อค่
อ้าว สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
เออ
ะคุณตา
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของจ่าป้อเนาะค่ะ เพิ่น ว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะเพิ่นเสียงเลขเนาะเสียงเลขในคลิปก่อนนี้เพิ่นสิฝันแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกัน กับความฝันของเพิ่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้กินข้าวเนาะ
ได้กินข้าว กระเทิงได้เกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันน่ะ
ค่ะ
ที่แรกก็ฝันได้กินข้าว
กินข้าวแบบอิ่มบ่คุณตา
แบบอิ่มเลยกินข้าว
อืม
ไปขึ้นสองมาว่าฝันว่าได้เกี่ยวข้าว ถึงเกี่ยวเทิงขน เอาอยู่วัดคืน
โอ้ ค่ะ
อันนี้เสียงเด็กโตนี่ล่ะโตคลิป แรกนี่ล่ะ
ค่ะ
อื
คลิปแรกนี่
ม ให้ตัวเลขไปในคลิป แรกเนาะคุณตาเนาะ
เออ มัน หกสองตัวกันหกสาม
อืม
ค่ะ
กันเสียเอา สามตัวก็เอาสี่หกสอง
ตัวนี้เป็นเลขมักแห้งเนาะ
อืม
เลขมาก
ค่ะ
แต่ว่า ฝันว่าได้กินเขาวเกี่ยวเขาวนี้บ่แม่นมันอยู่ดอกบ่นี่คือจังได
ค่ะ
ค่ะ
คือเลขหกสองหกสองนี่คุณพ่อฝันว่าจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่พ่อ
เลขหกสองนั่น ผีตะพ่อเพิ่นเอาให้หกสอง
ค่ะ
ให้ตัวเดียวแต่ว่าอันหกสามนี่ กันไว้ห้ามขึ้น
โอ้พ่อให้กันไว้เพื่อมันขึ้น
ค่ะ
เออ
ผีพ่อมาบอกเลขบ่หรือมาเขียนให้เลยพ่อ
เพิ่น มาเขียนให้เด้อพี่พ่อน่ะ
อืมค่ะ
เขียนให้เด้อ
เพิ่นเขียนให้เป็นตัว
ค่ะ
เออเออ
เลยเนาะบ่ได้แปล
เขียนให้เป็นตัวเด้อบ่ได้แปลยาก
แต่ว่าเลขมักส่วนตัวนี่สี่หกสอง
แม่น
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ่า
คือคุณตาปอฝันว่าได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำขนข้าวขนน้ำแล้วก็ได้กินข้าวนี่ เขียนตัวเลขหกสองนี่ล่ะเสี่ยงกับสี่หกสองนี่บ่
แม่น
อืม
เชียงเด็กม่วนนี่ล่ะไว้ใส่หมอน
ก็เลย ค่ะ
ค่ะ
บ่ได้เอาออกเลยสองคืนก็สองคืนอยู่หั่น
อืม
สองคืนกับฝันสองคืน
เออ
อ
คืนแรกเลยกินข้าว
ืม
ค่ะ
คืนที่สองเลยเกี่ยวข้าววัดคืนบาดนี้
โอ
ค่ะ
้
โอ้ยเทิงเกี่ยวเทิง
ค่ะ
ได้ได้ได้ขนขึ้นใส่ยุ่งเข่าสางเข่าบ่
คนบาด ขนมาใส่ล้านไว้
ค่ะนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นสางเข่าต้อมโฮมกันเนาะ
ค่ะ
เออ
ได้
แสดง
ได้เอาเข่าขึ้นใส่ยุ่งเนาะ
จังว่ามันอยู่บ่เด็กนี่จังว่าว่า
ค่ะ คุณตาปอนี่ก็คือก็เลยคิดว่าตัวเลขที่เขียนเสี่ยงนี่ล่ะแม่นแล้ว
สิว่าแม่นตัวนี้ล่ะคือ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
แต่ว่า หกสอง สี่หกสองมักซ้ำกันบ่หรือมักตัวใดแห้ง
มักมัก มักทับกันนี่ล่ะ สี่หกสอง
มักซ้ำกัน
เพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันเป็นตัวเด็กตัวเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
หกสามกันบัดหารขึ้น
กันไว้หกสามเพื่อมันขึ้นเนาะคุณตาเนาะ
อืม เออ
สี่หกสอง ก็หมุนเอาในนี่ล่ะเนาะผู้ใดมักทางหน้าก็เอา
เออก็ก็หมุนอยู่ตัวนี้ละ
ค่ะ ผู้ใดมักข้างหลังก็เอาใส่กันเลย มักข้างหน้าก็ใส่กันเลยเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าหลักๆเลยนี่เลขหกเลขเก้าตัวเดียวกันเด้เนาะคุณ
โอ้
ค่ะ
ตาเนาะ
ยระระวังตีลังกา
ค่ะอย่าลืมตีลังกาเนาะคุณ
<laughs> ระวัง
ค่ะ
ตาเนาะ
ตีลังกาหั่นล่ะ
ค่ะ
ตีลังกาเป็นเด็กเก่าก็ได้เนาะ
อื
แม่น
ม
มันเคยตีอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ เคยแม่นบ่คุณตา
ค่ะ
เออเคย
เคยตีลังกาอยู่
เคยตีลังกาอยู่
อืม
แต่ว่างวดนี้สิตีหรือสิบ่ตีล่ะว่า
ค่ะก็ให้ท่าเบิ่งเอาเนาะคุณตา
ค่ะ
เออ
เนาะก็คันแม่นคุณตามักก็มักหกสองนี่ล่ะแรงเนาะ
เอา ผู้ หกสอง
แต่ว่าคุณ
ผู้แล้วก็แล้วก็จับเอาเลขตัวสามตัวน่ะจับเอา
ค่ะ
สี่หกสอง
สี่หกสอง
จับใส่เอา
จับใส่เอา
อืมค่ะในความฝันนั่นไปเกี่ยวข้าวไปกับผู้ใดคุณตา
ห่วยก็หลายคนอยู่ได้หมวดหมู่มาเกี่ยวซอย
อื
เป็นเขาเจ้าของ
ม
เขาเจ้าของ
ซ้ำว่ามีลูกน้องเนาะ
เออ
มีลูกน้องมาเกี่ยวมาขนซอย
อ้อ
เออ
มีลูกน้องมี
แต่ว่าได้จ้าง
นี่
บริวาร
เพิ่นบ่
บ่บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างพ่อบาท
บ่หมวดหมู่มาอั่นเกี่ยวซอยนั่นล่ะขนซอย
อืม
ค่ะ
ทั้งเกี่ยวทั้งขน
ค่ะแบบว่า
ขนมาตุ้มโฮมกันไว้
เอามาโฮมกันไว้เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่เก่านี่คันฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำขนข้าวขนน้ำตุ้มโฮมกันนี่มันเป็นฝันดีแม่นบ่คุณตา
ก็ฝันดีนะเราคนฝันว่าฝันดี้เลย
โอ ค่ะ
ค่ะ
ฝันแนวนี้จังว่าว่าอยู่บ่มันเข้าบ่นี่
ค่ะ
คุณตาก็คิดอยู่ผู้เดียว
คิดอยู่ผู้เดียวนี่แหล้ว
ว่าเลขเจ้าของอยู่แล้ว
ว่ามันอยู่แล้วนะมันบ่ฝันไปตรงอื่นนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ เพราะว่าเสี่ยงแล้วก็ก็ว่าได้กินได้อยากเนาะ
อืม
เคยฝันบ่แนวนี้
ก็บ่เคยฝันเลยล่ะ
แต่ว่าหันมั่นใจ
ฝันได้กินนั่นแหละกินอยู่
แต่ว่าฝันว่าได้กินนั่นเขาเนาะ
แต่ว่า เออข้าว
ค่ะ ที่เขา
นี่ก็เทิงได้กินเทิงได้เกี่ยวข้าวมาโฮมไว้นี่นะมันสิบ่เข้าบ่อยู่บ
อื่ มค่ะก็เลยคิดว่าตัวเลขเจ้าของนี่เข้าแล้วล่ะเนาะคุณตา
เข้าแล้วล่ะคือ
ค่ะกินข้าวนี่กินข้าวกับผู้ใด
กินกับหมู่นี่ล่ะ
อืมกินตอนเกี่ยวข้าวนั่นบ่คุณตา
ตอนเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
อืม
ตอนเกี่ยวก็กิน
เออ
บานนี้คืนแรกนั่นก็ฝันนั่นก็กิน
ก็กินอีกตัวนั้น
กินผู้เดียว
เออ กินผู้เดียวตัวนั้น
โอ
บานนี้เกี่ยวเขาวกินโฮมกัน
้
กินโฮมกัน
กับหมู่
เออ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะฝันได้กินได้อยาก
ฝันดีเนาะ ค่ะ
ข้อยว่าอู้ฝันแนวนี้มันดีอยู่นะคิดอยู่
ค่ะบ่แม่นบ่แม่นฝันร้ายเนาะคุณ
ค่ะ
เออ
ตาเนาะ
แต่ว่าเกี่ยวเขาวก็บ่ได้จ้างเนาะ
บ่ได้จ้าง
เขาเขามาซอย
เขามาซอยหมดหมู่มาซอย
ค่ะ อืมค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณตาปอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำคุณตาคุณตาเพิ่นว่าตัวเลขเพิ่นที่ให้ไปในคลิปก่อนนั่นหกสองฝันเห็นผีพอมาบอกเลขหกสองเนาะคุณตาเนาะ
อ่า
ก็เลยคิดว่าตัวเลขตัวนี้สิอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่าลืมตัวกันกันไว้หกสามเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นกันไว้หกสามเนี่ย
ส่วนเลขที่คุณพ่อมักเพิ่มเติมเข้าไปนี่ก็คือสี่หกสองเนาะ
สี่หกสอง
ค่ะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อายุเท่าใดคุณพ่อ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
เจ็ดสิบปีเนาะเจ็ดสิบปีเต็มตรงกับบ้านเลขที่พอดีศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณตาปอมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ก็บ่มีแหล้วมีแต่ความฝันอันได้กินได้อยากเกี่ยวข้าวเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
หา
ก็มักตัวเก่าเนาะ
มักตัวเก่า
ค่ะ เน้นเข้าไปเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เน้นตัวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าสิอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมเราเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มี
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาปอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณตานี่เพิ่นฝันเห็นผีพ่อค่ะมาเขียนเลขให้หกสองค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ก็เลยเขียนเลขเสี่ยงค่ะฝันว่าได้กินข้าวแล้วก็เกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะขนข้าวขึ้นบ้านขนขึ้นยุ้งขึ้นฉางค่ะท่านผู้ชมคุณตาปอเพิ่นก็เลยคิดว่าฝันแบบนี้ตัวเลขของเพิ่นจะอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยคิดว่าหกสองนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเลขมักสามตัวคุณตาปอเพิ่นก็เติมเลขสี่ใส่เนาะเป็นสี่หกสองเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะกันไว้หกสามค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเอาไปเป็นแนวทางค่ะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของคุณตาปอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผีพอเขียนเลขให้หกสองค่ะกันไว้หกสามเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ